าจะเอาอะไรเขาจะเอากระบ,บอกคุณนะ้ำกัะเพิงไปฉีดไปฉีดสีแดงอ๋อไปฉีดสีแดงมันจะมันจะตายเหรอคระบอกดับเพิงเอ้ออันนี้ตัวอะไรอะเอามันหาไม่เจอมันโตลูกเขาวิ่งเลยเอาตัวนี้ทําไมมันเดินอย่างนี้อะ้หมันหาไม่เจอพ่พวกนะั้นมันซ่อนอยู่ในก่องใ,ใช็ไหมใช่ คนน,นั้นไม่ชอบอยู่ในกลุล่มเลยมันจะมันมีผีตามเขามาใช่เหรอเขาวิ่งหนีอ๋ออันนั้นมันใช่ผีเหรอยายเหมือนยายคิดว่ามันเป็นเอเลี่ยนหรือเปล่ามันเป็นผีมันเป็นผีเหรอ,อเขาไม่รู้ว่าเขาเป็นคน <c oughs> เขาไม่รู้ว่าเขาเป็นคนเขาเป็นเอเลี่ยนหรือเปล่าเป็นเอเลี่ยนเอเขาเป็นเอเลี่ยนอ่ะเอเลี่ยนตัวจริงมันไม่ได้เป็นผีอ, Alien อ่ะมันมีเอเลี่ยนมันมียายก็ไม่รู้ยยเพ <Alien. S 1> ร,ราะยายไม่เคยเห็นเอเลี่ยนเลยเห็นแต่ในเห็นแต่ในทีวีเล่นอะไรช่วยจริงเหรอยายยังไม่เคยเห็นเลย เห็นตัวปอมเหรอตัวปอมเนี่ยก็เห็นเห็นแค่ในทีวียายเห็นแค่ในทีวีเนี่ยที่ถนนเดินเนี่ยยังไม่เจอเลยยังไม่เจอเลยนะมันคือเอเลี่ยนเน่ยมันคือเอเลี่ยนไม่ใช่หรอกเขาเล่นเกมกันมือเหมือนเอเลี่ยนเลย มือเรใช่ก็ไม่รู้เหมือนัะใช่เปล่ามันทำมือแบบนี้เหรอใช่มือยาวๆมันก็ทำมือแบบนี้เหรอใช่มันก็จะหยามันทำมือแบบนี้อันนี้ท่าเสือเหรอท่าเสือ บางทีผีมันก็ทําแบบนี้เหมือนกันตุ๊บเนี้ยอะไรต้าเนี้ยอะรเอาเกี่ยวว่าผีไม่น่ารักใช่ไหมไม่น่ารักไม่น่ารักมันเอายูนิคอร์นมันมันมันไปเอาอยูนิครนอร์นตนไหนไม่เล่อนอะไรอ่ะตัวนี้ไงที่มันเป็นตัวผีอ่ะตัวที่เกี่ยวสีเมื่อกี้ยวตัวน,นี้ไงอ๋อเยี่ย oh, yeah. เจอ,อแล้วเจอ,อแล้ว,ออลวนั่นไงนั่นไงใช่ป่ะนี่ไงตาผีเลยแต่ว่ายายว่ามันคิดขูดด่ดีน่ารักดีไม่ตัวสีเขียวว่ามันก็คือผีด้วยแล้ตัวแดงเนี่ยสีแดงตาใหญ่มากตาโต,ตมากตัวแดง<ช>ตัว,<ๆ>ต,วตัวเขียวก็ไม่เป็นผีนะเป็นอะไรอ่ะมันมันไม่ดันมันนั่งอยู่ตรงนั้นเห็นป่ะใช่ไหมไม่ไม่ใช่คนนั้นคนเหรอนคน Oh. ทำไมเขาแต่งตัวแบบนั้นนะเอาเขาเขาจะอ้าวนี่จเจอแล้ว<อ>ตัวแดงโอ้ตัวแดงอืมเจอแล้วตัวผีมังแก้วโอเคเจอแล้วเจอแล้วนี่อันนี้มันไม่ใช่ผีนอวแก้วมันไม่ใช่ผีดูสิเขาทำแบบนี้มันไม่ใช่ผีหลอกกัน นั่นเห็นไหมสมมุติเชยๆสมมติมันไม่ใช่ผีมันเป็นการแสดงเกียวไม่มันมีผีตัวจริงด้วยไม่มีผีตัวจริงแม่ไม่จริงกูเห็นมันมีตัวจริงจริงเหรอใช่ยายคิดว่าเขาหลอกเรานะมันไม่มีตัวปลอมกับตัวจริงเหรอเหรอแล้วเกีวรู้ได้ไงจ๊ะแ่ม่เีตัวจริงเหรอ อ๋อโตมั่จริงโอเคทำไมมันยาหยว่ามันไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่มันดูเหมือนน่ารักนะแต่ตามันโตโต,ตโอเคเห็นแล้วนั่นเขาจำมาขังแล้ว โอ้ยยายอิ่มแล้วอะเกลตัวเกลก็ไม่ไหวเหมือนกันนะนนเนี่ยขายยายเนี่ยตัวเกลก็ไม่ไหวเหมือนกันนะเนี่ยนั่งขายายเนี่ยเดียวตัวนี้เดียวใช่ไหมใช่ไหมนี่ยเนี่ยยายยายเริ่มเริ่ม,เร,มเริ่มแล้วนะขายยายเริ่มเมื่อยแล้วนะ <c oughs> โอ้ทำไมห,หน้ายายดำจังเกลเศรษฐา เขาจำได้แล้วเขาจำได้แล้วเออจขาได้แล้วตอนนี้นนมันตอนนี้มันวิ่งไม่เร็วมาตัวนี้หน้าลางังนะตัวสีเหลืองเนี่เลยเห็นบ้างใช้คนหรือผีไม่ใช่ไม่ใช่ผีนะอา้อาวทำไมมันมเหาะขนได้เอา้ามมันต้องมีปีกไงเอ้ามันเป็นนกเหรอใช่โอเคมันเป็นนก Mm hmm. มันเป็นนกมาจากมันมันมาจากไหนมันมาจากป่าต่างประเทศอ๋อ oh, จากป่าต่างประเทศเท้า mm hmm. ขาเขานั่งตรงนี้ได้ไหมไม่ได้ยายเมื่อยแล้วไม่่ยายเมื่อยขาขายายจะหักบ้างเนี่ยวันนี้ไไม่หักเหรอ น,นีไม่ใช่ผีนะตอนนี้ <Okay. S 2> เขาเป็นนางฟ้าเฉยๆเขาเป็นนางฟ้าเฉยๆ